สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยมาตามในทางของแม่พิษหรืออาจารย์พิษนะครับเพิ่นเป็นคนฝันแม่นพี่น้องงวดก่อนถือทั้งบนถือทั้งล่าง ในงวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีพี่น้องว่าฝันเห็นสัตว์ใหญ่อยู่หน้าเพิ่นนะครับหม่องนี้เป็นภูมิดีให้โชคมาหลายงวดแล้วนะครับ แล้วก็นำไปฮอดเฮียนอีกนะครับ เป็นเลขตัวใดลองติดตามสำหรับเลขภูมิเจ้าที่เลขเจ้าไฮ่เจ้านามีโชคตลอดไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้มีโอกาสได้มานวดอาจารย์เพิ่นนะครับเนาะอาจารย์ผู้กินเนาะนะครับ แล้วก็พอดีก็นวดอาจารย์นำก็เลยหมอรวยก็เลยเอาได้โอกาสได้ยินว่าอาจารย์ถือ
ถืกเลขดู
ถือเลขดู <laughs> ว่าภูมิหน้ากับภูมิดีนะครับ
เออ
ภูมิสวน สวนยังครับ อาจารย์ครับ
บ้านสวนอรุชาค่ะ อยู่หลังสนามบินตรงข้ามกับหมู่บ้านเดอะทาวน์ค่ะ
ครับผม ป๊าด
ค่ะ
อันนี้ต้นโพธิ์ใหญ่บ่หรือต้นไทรครับ
ต้นไทร ไทรทองค่ะ
ไทรทองนะครับ เพิ่นจะโดนหรือเปล่าครับอยู่นี่
โอ้ โดนเด้ 30-40 ปีแล้วมั้ง
ครับ
ค่ะ
อาจารย์เลยเพิ่งมาอยู่นี่บ่ครับ ว่ามาอยู่ปั๊บก็เริ่มมีโชคเลย
เริ่มแต่จริงๆแล้วก็มีโชคมาเป็นประจำอยู่
ประจำอยู่นะครับ
มีโชคมาประจำก็ออกมาหลังจากเกษียณมาก็ออกมาอยู่บ้านสวน
ครับผม
ก็เริ่มมีโชคทยอยทยอยมา แต่ว่าก็บ่เป็นคนซื้อหลาย
ครับผม
ถ้าซื้อหลายก็คือสิรวยอยู่
อาจารย์ ได้ยินว่าอาจารย์ว่ามีคนฝันเกี่ยวบ้านนี่บ่ครับ
แม่น มีคนฝันเกี่ยวบ้าน เกี่ยวกับ เขาเอิ้นหยังนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่
ครับ
หรือว่าสิ่ง
เกี่ยวกับพญานาคบ่ครับ
พญานาคค่ะ แบบมันก็บ่เป็นตาเชื่อก็เป็นตาเชื่อ แต่ว่าเฮาก็เลย เพิ่นฝันเห็นนั่นล่ะ ก็เลยซื้อบ้านเลขที่ บ้านเลขที่ 520 เนาะ
นี่ได้ทั้งบนทั้งล่างบ่
ได้ทั้งบนทั้งล่าง
มาต้องหันนะ
ได้ทั้งบนทั้งล่าง
อาจารย์
ทั้งเงินลอตเตอรี่นำ
ครับ กับหมอรวยกับอาจารย์ก็จักกันมาหลายปีเนาะอาจารย์อาจารย์เนาะ
ค่ะ หลายปี
บ่แม่นแต่เพจอันบ่แก๊สนำกันเนาะอาจารย์
แม่นๆ แต่บ่ โอ้ย แต่โดน ปี 56 พุ้นบ่
ครับผม
ปี 56 55 ไปเฮ็ด
ก็ได้มีโอกาสชวนอาจารย์ไปทำบุญหลายหม่องอยู่
ค่ะ
<laughs> เอาง่ายเป็นอันญาติธรรมเนาะอาจารย์เนาะ
สาธุ ค่ะ แม่นๆ
ญาติธรรมก็ได้พึ่งพาอาศัยอาจารย์
แม่น
ถึงชวนไปทำบุญแน่
ค่ะ
อาจารย์เจ็บป่วยก็คิดฮอดหมอรวยก็ได้เอิ้นกันมานวด
ค่ะ
ให้อาจารย์นี่รู้ประจำเนาะ
โอ้ย อันนี้ถ้าบ่ได้หมอรวยก็หนักคือกัน
ครับ
เป็นหมอที่ดีเก่ง
ครับ
มีศีลธรรมในใจ
ครับ
ค่ะ ต้องขอบคุณหลายๆ
ครับผม
ก็งวดนี้ก็ฝัน
อาจารย์ฝันไหมครับผมงวดนี้
งวดนี้ฝันว่า ฝันก็ฝันอยู่บ้านหลังนี้แหละค่ะ นอนอยู่ก็เลยเหลียวเห็นอันงูใหญ่แหมค่ะ งูใหญ่ขดอยู่ แต่ว่าเพิ่นมีไข่ ไข่เพิ่นนำ ไข่สีขาว มีแต่ไข่ใหญ่ๆ อยู่นำงูใหญ่ ฝันแล้วก็พากันลุกหนีล่ะ เห็นย้านก็ย้านเพิ่นมากัดมาหยัง แต่ว่าเพิ่นก็บ่มา บัดนี้ก็เข้าไป มื้อรุ่นก็เข้าไปนอนในบ้านกับยาย ก็ไปฝันอีกค่ะ ฝันอีก
เป็นงูตัวเก่าบ่ครับ
งูตัวเก่า
แต่ว่าฝันแรกนี่เห็นไข่เพิ่น
แม่น
เต็มเลยบ่ครับ
แม่น
เขาในบ้านนะครับ
เขาในบ้านบ่มีไข่
บ่มีไข่
เออ แต่ว่าก็บ่มีไข่ แต่ว่าก็เห็นเพิ่น เห็นเพิ่น แต่ทีนี้พอยามมื้อเช้าสายๆ มาก็มี เขาเอิ้นหยังนะ มิ่มหรือเผิ้ง
โอ้ ครับ
เออ เผิ้ง เป็นหมู่ใหญ่มาก็มาเกาะเป็นฮัง อันนี้เห็นจริง
ครับ
บ่แม่นฝัน ความจริงคือมาเกาะอยู่ต้นม่วง อยู่หลังบ้าน
อยู่หลังบ้าน
แม่น ฮังบักใหญ่เลย
อาจารย์ว่าเคยมีลักษณะนี้ เคยถืกมันบ่ครับ
เคยถืก เคยถืกค่ะ
อัน
มีลักษณะนี้มาเกาะอยู่บ้านคือกัน กะมันออก 79 เนาะ
โอ้เอาเลขบ้านเลย
เออ บ้านเลขที่ 79
ครับ
791 นี่แหละ 79/1 น่ะค่ะ แต่ว่าเฮาก็ซื้อ 79 เนาะ
ครับผม
แต่ว่าก็
สามตัว
ลองเบิ่ง แม่น
สามตัวอาจารย์เอาบ่ครับ
<laughs> เคยก็ซื้อประจำอยู่
โอ้ 791
เออ แม่น
โอ้ แต่ว่าคือสิเน้นๆ นี่เป็น 79
79
โอ้ ครับ
แต่ทีนี้ถ้าฝันอยู่สวนนี่ อยู่สวนนี่มักเนาะ มัก
ครับ
00 นำอยู่ เออ ถ้าอยู่สวน แต่ว่าก็ลองเบิ่งเนาะค่ะ โชคถ้าเทื่อผู้ใดมีโชคมีชัยอยู่นำกัน
ครับผม ครับ ก็สิเป็นบุญหมอรวยได้อ จังหวะมา
แม่น
มาหาอาจารย์ก็ อาจารย์เลยว่าฟังว่าถืกทั้งบนทั้งล่างก่อน
เออ
ก็เลยพอดีนวดเสร็จแล้วก็เลยขออาจารย์มึง
ค่ะ
มาถ่ายเบิดมื้อ บ่ มานวดเบิดมื้อ บ่มีคลิป แล้วอาจารย์
เอ้า แต่ก่อนนี่ ตอนเฮ็ดบ้านหลังนี้ใหม่ๆ ก็ถืกรางวัลที่
ครับ
4 กับที่ 5 เด้ เออ จนได้เอาอันหัวหมูมาถวาย
ครับ
อยู่นี่ค่ะ
ส่วนใหญ่เพิ่นจะ รู้สึกว่าเพิ่นจะอยู่ต้นไทรข้างหลังนี่บ่ครับ
แม่นแม่นแม่น
ครับ เป็นต้นไทรใหญ่เด้อครับ
อยู่ต้นไทรใหญ่
ครับ แต่เก่าบ่ค่อยมีคนกล้าเข้ามาบ่ครับ
บ่ใคร่เลย <laughs> ตั้งแต่ตัวเจ้าของเองก็
ก็บ่กล้า
มีแต่มาโผล่หน้ามาส่องๆ ซื่อๆ
หน้าเขาบ่รอจ้ะ
แม่น หน้าก็บ่มาเลาะ แต่ทีนี้พอมาอยู่แล้วก็มันมีแต่สิ่งดีๆ บ่เป็นตาย้านดอก
ครับ
อันนี้เพิ่นก็อยู่ภพของเพิ่น เฮาก็อยู่ภพของเฮา
เลขบ้านอะไรครับผม
เลขบ้านเลขนี้มัน 520 เนาะ แต่ว่าเลขบ้านอยู่ข้างในนั่น 791
79 หมู่ 1 เนาะ
ทับ 1
ทับ 1 เนาะ
เออ ทับ 1 นั่น
79/1
แม่น
นะครับ แต่ว่าอันนี้บ้านเลขที่ 520
520
แต่ว่า
ฝันเห็นงูมีไข่
ฝันเทื่อนี้ฝันงูมีไข่
แม่น
อาจารย์ตีตัวใดครับ
ตีบ่ถ้าตีก็สิตีว่า
ครับ
770 บ่
ครับธรรมดา
70 หรือ 90 รึจั่งใด
70 90 เนาะงูใหญ่นะครับเนาะ
อืม แม่น
ธรรมดาเขาก็จะว่า90ก่อนเนาะ
90 ก่อน
90แล้วก็เป็น70
70 แต่ว่าตัวเจ้าของเองผั้นมัก 00 เดะบัดนี้
ครับขอเพิ่มตัวหนึ่งหน่อยเนาะ
อืม
00
อืม
ให้สามตัวได้ก็
ถ้าสิใส่เป็นสามตัวก็ 100 แหมหมอรวยเพราะว่าเราตีเองว่างูคือสิแม่นหนึ่งเนาะ
โอ้ได้จังซั่น
งูตัวหนึ่งเนาะเขาเอิ้น
100 ครับผม
เออ
นะ
เออ
แต่
นั่น
อันนี้อาจารย์ละมักส่วนตัวคือ
แม่น
100นะครับ แต่ว่าเพิ่นมักตัวหนึ่งคือ00 ถ้าให้ตีตามธรรมดาทั่วไปเนี่ยเขาให้ตีงูใหญ่เป็น 90 70สินะครับอาจารย์เนาะ
แม่น อือฮึ อือฮึอืม
บ้านเลขที่สวนนี่คือ520 ออกไปแล้วทั้งบนทั้งล่าง
อืม ออกไปแล้วทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
เจ้าของก็นำไปแล้วทั้งบนทั้งล่าง
เออ ครับ ก็ยินข่าวประจำว่าอาจารย์ถือเลขประจำเนาะ
<chuckles> <chuckles>
มีโชคประจำแล้วก็มาทำบุญนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนอาจารย์ประจำไปทำบุญน้ำใดก็ได้นะครับ
<chuckles>
กิ้งมาเลยนะครับอาจารย์เป็นบุญน้ำบ่นะครับ
เออ <chuckles> เออ สะพานบุญ <chuckles>
ครับผมอาจารย์แล้วก็ทำดีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนอาจารย์ไปนครพนมอาจารย์ก็ไปนํ ไปรวมสร้างวัดน้ำกันนะครับก็
<chuckles> อันนี้ก็งึดอยู่ดอก บ่เคยไปก็ไปนำกัน เออว่าน้องว่านุ่ง <chuckles>
ครับ ปกติอาจารย์เราไปส่วนเราก็ไปใช้เถีย
เออ แม่น <chuckles>
นะครับอันนี้ไกลไกลดีเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นไกล
ถือว่าไกลหาอยู่นะครับ
ไปนอนคืนหนึ่ง
ครับผม
เออ นอนคืนหนึ่งแต่ก็บ่ผิดหวังดอก
มันก็ไปรวมสร้างนั่นนี่ นะครับ ก็ถือว่า
เออเป็นตาได้บุญหลายเออ
ม่วนเนาะอาจารย์เนาะ
ม่วน
ไว้ให้บ้านให้เมียมันก็รวมดีเนาะ
เขาเจ้าก็สามัคคีกันดี
ครับแล้วก็
บ่
เพิ่นได้ว่าเพิ่นก็สร้างจริงนะครับ
อืม แม่น
ก็แล้วล่ะนะครับ
อืม
เฮาก็สิตัวเลขเนาะอาจารย์เนาะก็สิสรุปว่าเป็นนะครับเลขบ้านเนาะอาจารย์เนาะมักเลขบ้านนี่คือมักแม่นบ่ครับ
มักค่ะ
ซื้อไปอาจารย์
ซื้อแล้ว
79เนี่ยหรือซื้อ
<chuckles> ซื้อแล้ว ซื้อทั้ง 791 ทั้ง
791หรือ
79 นำ
โอ้นะครับ ซื้อ791นะครับ
แต่ก็หมุนนำแหน่ 76 นำ
ครับผม
เออ เลข 9 กับเลข 6 มันตัวเดียวกันเนาะ
อ๋อก็ลองมือหมุนน้ำเด้อนะครับ
อือ เออ
เลขบ้าน79/1นะครับเนาะ
อืม
เพิ่นก็ซื้อ791ไว้เพิ่นก็ว่า9กับ6กับหัวเนี่ยอาจจะเป็น761ก็ได้นะครับนะครับ
ค่ะเออแต่ว่าก็ขอบอกนิดหนึ่งว่าเราก็บ่ได้งมงายเออ
ครับ
เราก็บ่ได้เป็นนักเล่นเลขเล่นหวยแบบ
อืม
เอาจริงเอาตาย แต่ว่าเราก็เอาพอหอมปากหอมคอ
ครับ
แต่ว่าบางเทื่อมันก็มีโชคเข้ามาต่อเนื่องอยู่เนืองๆอืม
ครับ อืม ครับ แต่ว่าอาจารย์ก็ว่าฝันอยู่บ้านหลังนี้คือฝันเห็นงูใหญ่
ค่ะ
เฝ้าไข่นะครับ
ค่ะ
เป็นอยู่ถ้ำหรือหยังครับ
บ่ถ้ำ
เป็นอยู่
บ่ถ้ำค่ะ เหมือนกับใต้แคบ้าน ใต้แคหยังจั่งซี้แหมค่ะ
แต่แค่บ้านเป็นสันนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
งูใหญ่นะครับ ตัวซ้ำได้ครับอาจารย์
โอ้ ใหญ่เดะ ขาถ่อขาแข้งขาหยังเราพู้นเดะเออคดอยู่
โอ้ไข่แกงเนาะก็คือ 90ก็ได้70ก็ได้นะครับ แต่ว่าอาจารย์มัก00นะครับเป็นว่า
อืม ค่ะ
อีกตัวหนึ่งคือ100 100นะครับ
อืม อืม
เป็นความชอบของอาจารย์เนาะซึ่งว่าอาจารย์จะมัก100นะเพิ่นว่ากับ00แต่ว่าให้ตีแบบทุกคนทั่วไปเขาต้องตี90กับ70มันเลยก็ลงให้นำเพื่อว่าหาคิดตั้งเนาะอาจารย์เนาะนะครับ
อืม อือฮึ อืมแม่น อืม
พี่น้องก็ลองพิจารณาเด้อนะครับสำหรับเด็กอาจารย์เพิ่นเนาะครับเนาะนะครับโอ้ยก็ได้ที่มาเลยนวดเสร็จแล้วก็ก่อนสิเมียขอจะคลิปนะอาจารย์นะ อาจารย์ก็ใจดีนะครับ แบ่งปันนะครับ ว่าแบ่งโชคแบ่งลาภไปนะครับ
ค่ะ
หามีโชคนะครับ
ค่ะ
มักนำไปจั่งซื้อนะครับ
ค่ะ
บ่มักก็ผ่านเนาะนะครับ เพื่อว่าอาจารย์ก็บ่รู้ว่าจะออกบ่ออก อันนี้เป็นเพียงแค่บอกสู่ฝัน บอกฝันสู่กันฟังนะครับ บอกกันเฮาเนาะ บอกฝันสู่กันฟัง
ถ้าออกก็มีโชคนำกันถ้าบ่ออกก็เอา
ครับผม
<laughs> พอฟัง
พอฟังนะครับ เอาคือว่าเป็นฟังเป็นบันเทิงก็ได้นะครับ
ค่ะ แม่น
มักนำจั่งซื้อนะอาจารย์เนาะ
แม่นๆ
แต่ขนาดซื้อดอกอาจารย์แล้วก็เป็นคนถือเลขประจำนะครับ งวดก่อนก็ทั้งบนทั้งล่างนะครับ
บ่แม่นว่าถ้าบ่ออก อุ้ย มันสิมาด่าแม่ใหญ่พิศเด้อ
อย่าด่าเด้อนะครับ
อย่าด่าเด้อ
อันนี้เป็นนั่นเพิ่นแบ่งปันนะครับ แบ่งปันความฝันสู่กันฟังซื่อ
บุญพาวาสนาส่งร่วมกันเนาะ
ครับผม
เฮาก็สิได้นั่นนำกัน มีโชคมีชัย ได้ทำบุญไป
ครับผม ขอบคุณอาจารย์หลายๆ เด้อนะครับ ค่ะ เอาสรุปความฝันนะครับ ในวันนี้ อาจารย์นะเพิ่นฝันว่าเห็นงูตัวบักใหญ่นะครับ เฝ้าไข่อยู่ใต้แคร่ใต้หยังอยู่บ้านนะครับ แม่นบ่อาจารย์ อยู่บ้านนี้บ่
แม่น บ้านนี้
บ้านเลขที่ก็คือ 520 นะครับ เดี๋ยวจะเขียนให้อีกทีหนึ่งนะครับ บ้านเลขที่ 520 ออกไปแล้วทั้งบนทั้งล่าง ครับ บ่แน่อาจออกอีกก็ได้นะครับ 20 หรือ 52 นะครับ เดี๋ยวเขียนให้โทรศัพท์ให้นะครับ อีกทีหนึ่ง ลืมเขียนลงในกระดาษนะครับ เอาแต่ว่าเพิ่น แล้วก็ฝันว่างูตัวเก่านี่นำไปฮอดเฮือนในบ้าน บ้านเลขที่ 79/1 นะครับ แล้วก็มีผึ้งนะครับ หมู่บักใหญ่มาอยู่หลังบ้านอยู่กกม่วง เพิ่นว่า เคยมาแบบนี้คือกัน เคยถืกเลขบ้านเล่นบ่อาจารย์นะครับ งวดนี้ก็มาคือเอาอีก ก็บ่แน่อาจารย์ว่าเทิงงูเข้า เทิงฝันว่างูไปบ้าน เทิงผึ้งเข้า ก็มักคักก็คือ 79/1 นี่แหละนะครับ พี่น้องจะเล่น 76 79 ก็ได้ หรือสิซื้อสามตัวก็ได้นะครับ ส่วนที่ฝันเห็นงูไข่นี่ก็ตี 90 70 อาจารย์มักส่วนตัวคือ 100 นะครับ ตัด 00 ให้นำนะครับ ก็ขอให้โชคดีมีชัยกับอาจารย์เนาะนะครับ โชคดีชัยกันครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับอาจารย์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ